นี่ครับเราก็มาจิ้มนี้ครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นกระทะที่ผมเห็นเขา ซื้อในแอปต่อตอนครับหรืออาจจะเป็นแอปอื่นครับ เห็นก็บอกว่าปิ้งแล้วมันไม่ติดกระทะก็เลยอยากจะลองดูครับมันก็บางนี้นะครับ ไม่ถึงร้อยบาทครับทุกคน เดี๋ยวทีนี้เราก็ลองวางกันเลยครับเราจะลองดูดิครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม เอาละครับเราก็ใช้เตาถ่านแบบบ้านๆเลยครับทุกคน นี่ผมก็ต้องนำไปล้างก่อนครับ ส่วนหมูที่เราจะมาย่างเนี่ยครับก็จะเป็นหมูปลอดสารพิษของ ซี พี นะครับ น้ำหนัก อยู่ที่ห้าร้อยกรัมครับก็เป็นหมูหมูสามชั้นสลัดอนามัย ซี พี พีมานะครับ แต่ค่อนข้างจะบางครับแต่ต้องรีบกลับเพราะว่าควันมันเยอะ เออมันไม่ติดนะครับทุกคน แต่ว่าหมูจะไหม้ครับเพราะว่ามันบาง มันเป็นหมูสไลด์สดครับ เนี่ยครับหมูค่อนข้างจะบางเอาไว้นานก็ไฟมันแรงครับกระทะมันบางด้วยแล้วก็เอาไว้นานเดี๋ยวมันจะไหม้ครับต้องคอยขยับไปเรื่อย ชื่อหมูสามชั้นสไลด์ หมูอนามัยไร้สารพิษครับควันนี่เรียกว่าเยอะมากครับ เราก็จะมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ นี่เลยกินแบบบ้านๆอย่างนี้นะครับใช้เตาถ่านนี่แหละ อย่างนี้ได้แล้วครับเนี่ย ก็ต้องปิ้งไว้ข้างๆดีกว่าไว้ข้างกลางนี่ไฟมันแรงเกิน ควันเยอะไม่ไหวครับ เออก็เข้าท่านะ พกไปตั้งคงตั้งแคมป์ได้ง่ายดีครับผมว่า แต่ง่ายดีครับทุกคน เออเข้าท่าเข้าท่า ก็เป็นอย่างนี้ครับทุกคน แผ่นสไลด์แบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็มาจิ้มนี้ครับทุกคน ให้มันชุ่มๆหน่อยนะโอ้ย เราเข้าปากเลยนะ เนี่ย อือหือ มันสุดยอดจริงๆครับ กินแบบนี้ประหยัดตังค์ดีครับ เออกระทะมันเข้าท่าดีนะ